สวัสดีครับผมอันเตอร์เจ้าของร้านเพื่อนซิ่งคาร์วอชร้านของเราตั้งอยู่ในถนนเลียบคลองสาม รถตัวนี้ดัดแปลงมาจากรถไฮแลนเดอร์ตัวสูงจับมาทำเป็นยีราฟแคระภายนอกตัวรถเราจะใส่เป็นประตูคาร์บอนของมอนซ่าส่วนงานภายในห้องโดยสารผมเรียกให้เฮียเสงไอรอนบาร์เป็นคนเก็บรายละเอียดให้โดยใช้เป็นเบาะเคอร์กี้ทั้งหมดสามตัวข้างหลังสองตัวแล้วก็คนขับตัวหนึ่งเพราะว่าด้านข้างมีแผนจะใส่ถังน็อต ภายในห้องเครื่องเรา จัดเก็บสายไฟใหม่โดยอาจารย์หน่อยไฟซิ่งแล้วก็ทำการโป๊อุดรูที่ไม่จำเป็นส่วนชุดอินเตอร์เราก็เลือกใช้งานของชัดเทอร์โบระบบเบรกของ เอช วาย บี ทำกันเองที่ร้านครับ ส่วนล้อผมใส่เป็น ดี วัน เอส อี วิธีการโหลดของเรานะครับผมไปกึงล็อกใหม่เพื่อให้มันโหลดลงได้เยอะกว่าเดิมข้างหน้าจะโหลดลงไปประมาณสามนิ้วได้ครับด้านหลังเราได้ทำการเลาะแหนบแล้วก็ย้ายแหนบลงไปไว้ข้างล่างแล้วก็ดัดแหนบช่วยไปสองนิ้วใส่โช้คโหลดไปสามนิ้วรวมเป็นห้านิ้วครับใส่ยางสองห้าห้า ห้าสิบ หนึ่งแปดไม่ติดนะครับพอดีเลยพอดีเต็มซุ้มเลยครับ